นี่จ้ามือนี่นะมือก่อนมาเซ็นไฟแนนซ์มือนี่เอารถมาส่งให้พ่ออยู่หน้าบ้านค่ะพี่คะพ่อเอาเป็น Toyota Altis 1.6G ค่ะนี่ได้คันนี้เลย เดี๋ยวเอาไปถามความรู้สึกพ่อกันว่ารู้สึกจังใดที่ได้เห็นรถมือพ่อไปเบิ้งรถอะรถบ่อยู่เต็นท์เด้มื้อนั้นรถเอาเขาไปเช็คอยู่ศูนย์มื้อนี้ได้เห็นรถกับตาแบบบ่ได้ลองขับเลยได้มามื้อนี้มื้อแรกเลยพ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อซื้ออีหยัง
ชื่อชัยพลครับ
ชัยพล
ชื่อเขาเอิ่นกันกับมนตรี
อ๋อพ่อมนตรีเนาะพ่ออายุเท่าใดปีนี้
64
64แต่ก็ยังออกรถได้โอ้คือเป๊ะแท้ว่า
ออกได้อยู่
พ่อมือไปเต้นอะได้เห็นรถบ่
บ่เห็นแล้วมีแต่เว้าให้ฟังซื่อๆ
<laughs>
จนหัวก็มาเห็นมือนี่ตัวรถน่ะ
พ่อเต้นมือนี่ถึงใจบ่
ถือใจอยู่
ดาวจักบาทพ่อขั้นนี้
จะเอาไป 30,000บ่
ดาว30,000ผ่อนจักบาทพ่อ
ผ่อน 4,000 น้อยๆแหละมั้ง
โอ้ยผ่อนถึกบ่โอเคบ่
พอดีพอดีทำนี่แหละพอดีก็ผู้เฒ่าพอดี
โอเคพอดีเนาะ พ่อฝากคนที่จะมาออกรถน้ำเต็นสมชายเนี่ยจ้ะ
ก็คันผู้ใดอยากออกรถกับมาหาเด้อครับเด้อไปหาน้องเนยผู้ละในเต็นท์ผู้ละ
<laughs> ได้
ดีดีได้รถดีๆดอกครับถือใจอยู่
เออขอบคุณนะคะ
ถือใจอยู่ครับ
นั่นล่ะจ้าพี่ๆผู้ใดอยากได้รถมาหาน้องเนยได้เลยเด้อบ๊ายบาย